เฮ้ยออมสิน พี่มีของใหม่ๆมาให้ลอง น้องอยากลองกันไหม สูดนิดเดียวก็ฟินแล้ว นิดเดียวคงไม่เป็นไรน่า
ขอโทษนะพี่ ผมไม่อยากเอาจริงๆครับ เพราะว่าผมมีเป้าหมายที่อยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ ยังไงผมก็จะไม่เอาอนาคตมาเสี่ยงกับของพวกนี้
เออสักครั้งสักครั้งเชื่อพี่
ไม่เอาดีกว่า
ความสุขที่แท้จริงไม่ต้องพึ่งสิ่งที่ทำร้ายตัวเองหรอกนะ ลองคิดดูสิ ครอบครัวจะเสียใจขนาดไหน ถ้าเราเดินพลาดไปแบบนั้น
จะกลัวอะไรนักหนา มันก็แค่ยาดมไม่เป็นไรหรอกนะ
ถ้ามันสนุกจริงๆ ก็ไปซ้อมวิ่งกับผมสิ วิ่งกันจนเหนื่อย แล้วไปกินชานมไข่มุกกันเถอะ
อืมใช่ เราเห็นด้วย แบบนี้สนุกและปลอดภัย
ไปพี่ไปวิ่งกับผมดีกว่า ออกกำลังกายกัน
โอ้ เห็นพวกเธอซ้อมวิ่งสนุกกันใหญ่เลยนะ มีอะไรอยากเล่าให้ครูฟังไหม
วันนี้พี่เปาเอาของน่ากลัวมาให้ลองค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ปฏิเสธไปแล้วเลยชวนพี่เขามาวิ่ง
ดีแล้ว พวกเธอทำถูกแล้วแหละ นี่แหละคือทักษะชีวิตการเอาชีวิตรอด ตามที่กระทรวงสาธารณสุขและสสสกำลังส่งเสริมเรื่องนี้อยู่ คือกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย คือการสื่อสารทางบวก และการแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์กว่า ตามที่กระทรวงสาธารณสุขและสสสเขากำลังรณรงค์กันเพื่อแก้ปัญหานี้
ครูครับ ผมผิดเองที่ชวนเพื่อน ขอโทษครับ
โอเค การที่เธอยอมรับในสิ่งที่ผิดนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะ สิ่งสำคัญก็คือการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง ครูอยากบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขและสสสนั้นเขามีโครงการมากมายที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องที่ผิดๆแบบนี้ไปสู่เรื่องที่สร้างสรรค์ได้ ทั้งเล่นกีฬาและเล่นดนตรีเป็นอาสาสมัครเพื่อหลีกเลี่ยงยาเสพติดหรือสิ่งที่ผิดอบายมุขพวกนี้
ใช่ครับครู สิ่งที่เราควรทำคือสิ่งที่เรารักมันมีคุณค่าครับ
ผมสัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับของพวกนั้นอีกแล้วครับคุณครู
ดีมาก พวกเราก็ต้องตบมือให้เพื่อนด้วย
การปฏิเสธอย่างสร้างสรรค์ไม่ทำให้เราเสียเพื่อน แต่ทำให้เราได้เพื่อนแท้ที่เคารพการตัดสินใจของเรา การใช้ทักษะชีวิตอย่างการสื่อสารเชิงบวก การคิดถึงอนาคต และการหากิจกรรมสร้างสรรค์มาทดแทน คือวิธีการที่ทำให้เยาวชนไทยมีภูมิคุ้มกันไม่ตกเป็นเหยื่อของยาเสพติด นี่คือสิ่งที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนส่งเสริมสุขภาพ สสส และกระทรวงสาธารณสุข อยากให้เยาวชนทุกคนจดจำและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ
นี่คือ costume ใหม่ของฆาตกรวันนี้ บุหรี่ไฟฟ้า ไม่ว่าจะสวมชุดไหนก็ร้ายจัง ไม่ตายหรอกวันนี้ แต่ปอดอักเสบเฉียบพลันเลยนะ จะเอาปะ